สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปลาทัมมานะคะ พอดีพี่ปลา มีงานคอเนาะ ลูกค้าดูนะคะอันนี้ชุบ3ไม้นะคะ แต่เป็นสร้อยในราคา 550 แต่รวมนี้พี่ปลาขาย 650 นะ รุ่นนี้ 650 นะคะ รุ่นนี้พี่ปลาขาย 450 นะคะไอ้นี้งานล็อตเก่านะคะ แต่ถ้ารุ่นล็อตนี้ถ้าจี้รุ่นใหม่นี้ก็จะเป็น 550 นะคะ คอสั้นนะคะ แต่ว่าจี้ชิ้นเนี้ย กับคู่นี้คิด 450 แต่ถ้า เป็นอย่างชิ้นอย่างเงี้ยนะชิ้นอย่างเงี้ย550 นะ อันนี้ 650 นะ โอเคตามนี้ นะคะ ตามนี้ แล้วพี่ปาได้ clear quartz พวกเขี้ยวหนุมานนะลูกค้า14 มิลนะ14 มิลนะ14 มิล clear quartz นะ พวกนี้เน้นปกป้องคุ้มครองกันคุณไสยนะ โชคลาภเงินทองคือได้หมดนะ clear quartz นะมันได้ทุกด้านอยู่แล้วนะคะ เขี้ยวหนุมานนะคะหรือว่า clear quartz รุ่นนี้จะอยู่ที่ 650 บาทนะคะ ลูกค้า 14 มิลนะ14 มิลนะคะ 650 บาท แล้วก็ พี่ปาได้จี้มาเนาะ จี้รุ่นนี้3ไม้นะลูกค้า คิด 1,650 นะ3ไม้นะ 1,650 นะ ยังใหม่นะ ยังใหม่อ่องอยู่เลยนะคะ 1,600เพิ่งชุบเสร็จนะ 1,650 บาท 1,650 นะคะ ชุบ3ไม้นะคะ โอเค 1,650แล้วก็วันก่อนมีลูกค้าถาม amethyst เนาะ amethyst รุ่นนี้ 450 บาทนะคะ อันนี้ 57 นะ 450 บาท พี่ปาไม่แน่ใจใครถามมานะ รุ่นนี้ 450 บาทนะ 450 บาท นะคะ แล้วพี่ปามีแหวนรุ่นนี้นะ แหวนรุ่นนี้คือแหวน original เลยนะลงยาไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะอ่ะไม่ได้ชุบเพิ่มนะ ลูกค้าดูนะ ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ ไม่ได้ชุบเพิ่มนะ มี57 อันนี้รุ่นนี้จะ 1,250 นะคะ มีไซส์57 นะคะ 1,250 นะคะ มี57 มี57อ่ะ รุ่นนี้นะ งานตามนี้เลยนะคะ ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ อันนี้58 58 นะคะ ลูกค้าเวลาจะ รับงานพี่ปา ต้องแคปภาพนะนี่ขอความกรุณาเพราะว่างานมันเยอะแล้วถ้าลูกค้าไม่แคปภาพคือพี่ปาจะเชื่อมจิตกับลูกค้าไม่ได้นะเชื่อมจิตกับลูกค้าไม่ได้นะคะ พี่ปาจะเชื่อมไม่ได้เลยนะคะเราต้องมีหลักฐานแคปภาพแล้วก็แคปอย่างเงี้ยแล้วก็พิมพ์เลย 58/2250 ใส่มาเลยค่ะแล้วพี่ปารู้อ๋อมีของค่ะ มีของนะคะพร้อมส่งค่ะ พี่ปาก็จะส่งเลขที่บัญชีให้ แล้วก็ลูกค้าโอนตังมาปุ๊บพี่ปาก็นัดส่งของว่าส่งวันไหนแล้วก็ส่งแท็กไปให้ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกลัวพี่ปานะว่าไม่ได้ของตรงปกอะไรยังไงนะกรณีที่ลูกค้าเคยซื้อของงานชุบนี่พูดไว้ก่อนนะ เคยซื้อของงานชุบขาวนะเคยซื้องานชุบขาวนะ ลูกค้าจะมาเทียบกับงานไม่ชุบไม่ได้นะ อันนี้งานไม่ชุบนะอันนี้งานชุบขาวนะ ลูกค้าจะมาเทียบบอกเอ้ยเหมือนของเก่าคืองานเงินนะคะคุณวางไว้คุณก็ดำแล้วค่ะถ้าคุณไม่ชุบขาวนะคะ แล้วงานชุบกับไม่ชุบมันจะต่างกันนะคะ ถ้าลูกค้าเอางานนี้ไปชุบขาวเขาก็จะได้อย่างนี้สวยขาวสวยใหม่ใหม่ตลอด24ชั่วโมงนะคะใหม่ตลอด24ชั่วโมงแต่ถ้าลูกค้าซื้องานไม่ชุบไปนะคะ ซื้องานไม่ชุบเฮ้ยทำไมเหลือง ทำไมเหลืองจัง ก็งานไม่ชุบไปคะลูกค้าคะลูกค้าซื้อราคาไม่ชุบนะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้อราคาชุบมันจะอีกราคาหนึ่งสมมุติว่ากำไรพี่ปาขายไป 3,500 กำไรไม่ชุบ พอชุบขาวปุ๊บต้องบวกอีก 2,000 ค่ะ 3,500 เป็น 5,500 ชุบทองปุ๊บบวกอีก 3,000 ค่ะลูกค้าค่ะเป็น 6,500 งานมันไม่ได้แพงที่งานนะคะมันไม่ได้แพงที่ของย้ำเตือนตลอดลูกค้าเลยมันไม่ได้แพงที่ของนะลูกค้า มันแพงที่ชุบ ค่าชุบมันแพง คือเนี่ยงานไม่ชุบลูกค้าดูงานไม่ชุบเนี่ยเหลืองไหมเหลืองอ้อยเลยเนี่ย เหมือนของเก่าอ่ะงานไม่ชุบอ่ะทำไมไม่ขัดได้ตายก็ยังเหลืองนะคะลูกค้าขาเนี่ยงานไม่ชุบเนี่ยวางไว้อาทิตย์หนึ่งก็จะดำอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งขัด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 ขายให้ลูกค้านี่คืองานเงินแท้ไม่ชุบก็จะเนี่ยพอลูกค้าเอาไปถ้าไปวางไว้สักอาทิตย์ก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะนี่คืองานไม่ชุบ อย่างชิ้นนี้ขายอยู่ 1,450 นะลดราคาอยู่ที่ 1,250 ถ้าละลูกค้าจะชุบทองร้อยหนา5ไมล์ชิ้นนี้พี่ปาต้องขายลูกค้า 2,500 ค่ะนะถ้าชุบขาวพี่ปาต้องขายลูกค้าอยู่ที่ 1,850 แต่นี้พี่ปาขายอยู่ที่ 1,250 ลูกค้าต้องเข้าใจนะแต่ถ้าลูกค้าบอกเออฉันไม่ happy ฉันไม่ พอใจแต่ไม่ต้องไปตินะคะคืนส่งของค่ะคุณปาไม่โอเคค่ะโอเคส่งของเปลี่ยนจะเปลี่ยนของเปลี่ยนของเปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนของค่ะคุณปาไม่ชอบไม่พอใจไม่ happy ไม่ happy ไม่พอใจ เปลี่ยนของให้ค่ะ ลูกค้าอยากได้อันไหนนะ คือแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะ ซื้อด้วยความสบายใจ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่คืนแล้ว คุณปลาไม่มีความรับผิดชอบพันนู้นพันนี้อ่ะคืนตังไปไม่ต้องพูดมาก คือคืนตังไปเลยค่ะ ไม่ต้องพูด คือไม่ต้องพูดว่าของไม่ดีพันนั้นพันนี้นะคะ ที่ไหนเราพอใจเราซื้อที่นั่น ซื้อที่ไหนดีพอใจเราซื้อที่นั่นนะคะ ที่นั่นสวยพอใจซื้อไปเลยนะคะ ของพี่ปาไม่สวยไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็คือทำเต็มที่เพราะว่าตอนเราซื้อมา เราก็เหลืองอ้อยอย่างเงี้ยค่ะ ขาดได้ตายก็ยังเหลือง นอกจากพี่ปา ทำงานส่งชุบนะเนี่ยชุบมาใหม่ๆ ชุบมาใหม่ๆนะชุบทองใหม่ สวยขาว งานเงินนะ งานเงินนะ สวยขาวพอวางไปสักพักงานเงินนะ งานเงินนี่พูดถึงงานเงินเขาก็จะอยู่เหมือนของเก่าเก็บ อยู่สัก20 ปีนะแต่ถ้าชุบขาวนะเขาจะใหม่อ่องสวยเนี่ยไว้สัก10 ปีก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ถ้าชุบขาวนะ งานชุบขาวเนี่ยก็จะไม่ดำไม่เหมือนชุบทองนะ ชุบทองบางทีเขาจะกินเนื้อเงินกินทองอ่ะ เข้าใจไหมเงินกินหน้ากินทอง พออยู่ไปอุ้ยเหมือนทอง90อะไรประมาณนี้ อันนี้นี่คุยกันก่อน จะแบบว่าเฮ้ยคุณปลาอุ้ยขัดจนมือดำเห็นไหมมือที่ทำนี้ขัดจนมือดำมือหงิกมือดำ ปกติงานนะพี่ปาทำไมพี่ปาอัดกาวให้ เพราะว่ากลัวลูกค้าเอาไปใส่แล้วหลุดแล้วพลอยหายพลอยหายส่งหาพี่ปาพี่ปารับผิดชอบไหมคะ รับผิดชอบพี่ปาก็จะเปลี่ยนพลอยให้ลูกค้าจะใส่พลอยให้ลูกค้า แล้วก็จะทำให้ลูกค้า จะขัดให้ลูกค้า ถ้าพลอยหลุดพี่ปาก็ต้อง save ตัวเองใช่ไหมคะต้อง save ถ้าพลอยหลุดลูกค้าส่งมาพี่ปาก็ต้องรับผิดชอบพลอยใช่ไหมเนี่ยเหมือนลูกค้าเอาไปเนี่ยพลอยหลุดสักเม็ดเนี่ยคุณปาคะซ่อมให้หน่อยค่ะ แล้วพี่ปาจะใจดำคิดตังค์ลูกค้าเลยสมมติพลอยหลุดเม็ดอ่ะพี่ปาสำรองพลอยไว้ดูแล take care ลูกค้านะคะ บางอย่างถ้าเกิดไม่มีพลอยพี่ปาก็ต้องส่งให้ ช่างดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าพลอยพี่ปาไม่มี กรณีทับทิมพลอยมีพี่ปาก็ซ่อมให้ลูกค้าเลยนะคะ แต่ว่างานชุบเนี่ยงานชุบเนี่ย ลูกค้าเห็นไหมคะก่อนไม่ชุบอ่ะ ขี้เละขี้เหร่เนาะขนาดงานจันทร์เขาชุบขาวมาแล้วนะไม่สวยไม่สวยพอพี่ปลาไปชุบ ทองร้อยนี่ชุบทองร้อยแล้วนะหนา5 ไมล์ลูกค้าใส่ไปเลย แต่อย่าวางไว้โดนลมนะคะ งานเงินชุบทองก็ลูกค้าต้องใส่ถุงอย่างนี้นะคะ ขอร้องนะคะ ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงอย่างนี้นะคะ งานเงินที่ชุบแล้วนะคะลูกค้าต้องใส่ถุงอย่างนี้นะคะ ใส่ถุงอย่างนี้นะคะ ถุงนี้มันเล็กไปเนาะ แหวนพี่ปาใหญ่ เดี๋ยวนะพี่ปาถุงไม้ดู ลูกค้าคะพี่ปาชอบใส่ถุงซิปไปให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าใส่เสร็จทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง เช็ดให้แห้งแล้วก็ ทิชชู่นี่ซับได้นะคะ อย่าเช็ดทิชชู่อะ ทิชชู่เวลาเราทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมเราซับได้ซับอย่างเงี้ยได้ซับได้นะคะ แต่อย่าเอาไปเช็ดอย่างนี้นะคะ ห้ามเช็ดกับทิชชู่เพราะว่าเกิดตรงนี้มีกาวอะไรมันจะติดแล้วลูกค้าต้องเอา น้ำมันมะกอกมาเช็ดอีกทีหนึ่งมันจะออกให้ลูกค้าบางทีพี่ปาแถมตอนนี้หมดเลย ใจดีเกินซื้อมาแล้วก็แถมหมดไม่เหลือเลยนะ แล้วก็เช็ดอย่างนี้นะคะ ใช้ผ้าที่พี่ปลาให้ไปเช็ดนะคะ ลูกค้า อย่าใช้ ทิชชู่นี้ให้ซับนะคะ ไม่ได้ให้เช็ดนะคะ ห้ามเช็ดกับทิชชู่เพราะว่าเดี๋ยวขุยเขยอะไรไปติดมันจะสกปรกนะคะ ให้เช็ดกับผ้าเช็ดเงินที่พี่ปาแถมไปให้นะคะ ผ้าเช็ดเงินก็เช็ดนะคะ เช็ดเสร็จลูกค้าคะ ถุงที่ให้ไปนะคะ ถุงให้ไปค่ะ ต่อให้คุณมีกล่องเก็บสวยอารมแค่ไหนคุณต้องใส่ถุงนะคะ งานเพื่อที่จะ เดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่ง